Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ AP ทุกคนนะคะ วันนี้ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วใน รีวิวที่ ไม่เชิงเป็นรีวิวหรอก วันนี้จะมาขอบคุณนะคะ พี่โบนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้ จะพูดยังไงล่ะ เพื่อนๆที่ติดตาม AP ในทาง Facebook มันจะเยอะกว่าทาง YouTube นะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเพื่อนที่ดูตามดูรีวิวมากสักเท่าไหร่ แต่เผอิญว่าพี่โบน่ารักมากเลยที่แนะนำช่อง Channel ของ AP Apple นะคะ ให้เพื่อนๆ แล้วก็ เขาเรียกไงอะแฟนลูกเพจของพี่โบนะคะ ให้รู้จักก็หลังจากที่ คลิปนั้นที่พี่โบขอบคุณ เปิดรีวิวไปเนาะก็มีเพื่อนๆที่ เป็นแฟนคลับพี่โบนะคะ ลูกเพจทั้งหลายก็มาติดตาม AP เยอะ เยอะจน <laughs> ถามว่า100กว่าคนเยอะไหมก็เยอะนะ เยอะสำหรับ AP แล้วที่มีคนมาตามดูขนาดนี้คือแบบที่จริง ๆ จังๆ ที่แบบคอยดูรีวิวอะไรอย่างนี้เนาะ ถามว่ามันมีความรู้สึก moment นั้นยังไงก็ happy นะแอบดีใจมากลึกๆ แล้วก็เขินบางครั้งที่แบบ เฮ้ย ฉันต้องมีแรงผลักดันอะไรประมาณนี้ให้ทำรีวิวออกมาได้ดีๆนะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยจะลองฝึกนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ AP ยอมรับว่าการทำรีวิวขึ้น โพสต์มันยังไม่ได้เหมือนพี่ๆ หลายๆท่านแล้วก็เหมือนพี่โบนะคะ ยังไม่เก่งอะไรในเรื่องทำตัดต่อหรืออะไรทั้งนั้น เดี๋ยวกำลังขอเวลาเรียนศึกษานิดนึง รู้ว่ามันไม่ยาก แต่มันก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ใช้คอมพิวเตอร์สักเท่าไหร่ส่วนมากเราก็จะอยู่หน้า iPad แล้วก็หน้าโทรศัพท์ซะมากกว่าเนาะหน้าคอมนี้แทบจะไม่เลยอะ่ะ ก็เลยโอเคไม่เป็นไร แต่เพื่อเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลูกเพจทุกคนรับรองว่าสัญญาสัญญาให้คำสัญญาว่าจะลองฝึกทำแล้วก็ครั้งหน้าจะรีวิวให้มัน perfect กว่านี้แน่นอน โอเค วันนี้จุดประสงค์หลักๆ คือจะขอบคุณพี่โบนะคะสำหรับ ทำให้น้องได้รับ feeling อย่างนั้นนะคะ ก็ happy ใครที่ยังไม่รู้จักพี่โบ หรือรู้จักพี่โบแล้ว น่าจะทราบดีว่า พี่โบเขาจะมีไลฟ์สไตล์ที่แบบ เอ้ย เอาตรงๆอ่ะ ตอนแรกที่ดูพี่โบชอบมากเลย เขาจะแบบพูดประมาณคำว่า ชอบชอบชอบอะไร ชอบมากเลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย คือแบบ เฮ้ย ถ้าพูดอย่างเงี้ย เรารู้แล้วว่าเป็นพี่โบ เพราะว่าเราฟังแล้วเหมือนติดอ่ะ เป็นแบบ ใช่อ่ะ ฟังแล้วคือพี่โบนะคะ โอเค ใครที่ยังไม่รู้จักพี่โบนะคะ พี่โบเขาใช้ channel ชื่อว่า โบโบนะคะ Dark Side ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเนี่ยขออนุญาตเปิด iPad ให้ดูเลย ตัวนี้นะคะ ชื่อ ชื่อก็อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็หน้า ของพี่เขาโปรไฟล์ก็จะเป็นรูป ที่แบบนะเหมือนสาวเมาอ่ะ <laughs> สาวขี้เมา เราแอบแซวเองนะคะ เพราะว่าเห็นพี่เขาชอบโพสแบบชอบ drink เบียร์มากเลยนะคะ ตัวโปรไฟล์ตรงหน้าแถบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปสกินแคร์น่าจะเป็นลายที่พี่เขาใช้อยู่เนี่ยแหละค่ะนะคะ โอเค รีวิวยังดูค้างอยู่เลยนะ รีวิวล่าสุดที่ดู คุณพี่เยี่ยมแต่งหน้านะคะ คุณสามีแต่งหน้าให้ เดี๋ยวยังดูไม่จบ แต่พักมา thank you พี่โบก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวในช่วงระหว่างอัปโหลดแล้วเราดูต่อเนาะโอเค ยังไงใครที่เดี๋ยว AP จะฝาก ลิงก์ของช่อง Channel พี่โบไว้ใต้กล่อง info ข้างล่างนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ติดตามหรือติดตามแล้วก็นะ ไปเม้นเล่นกับพี่เขานะคะ สนุกดีได้คุยด้วยสักพักหนึ่งก็ รู้สึกว่าถูกคอถูกใจบวกกับเด็กๆที่บ้านพี่โบคงโตกันแล้วเนาะชอบเหมือนกันนะคะ แต่ไม่มีโอกาสได้เลี้ยงนะคะ น้องหมาทั้งหลาย คุณสามี AP ก็ชอบ แต่ไม่อนุญาตให้เขาเลี้ยงเพราะว่าเราไม่มีเวลาได้อยู่กับบ้านมากนะคะ โอเค วันนี้ ขอบคุณพี่โบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คือ สู้ๆ <laughs> เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้แบบนะ เจอ feel อย่างนี้สักเท่าไหร่ ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ AP แล้วก็ช่องของพี่โบด้วยแล้วกันนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ลองติดตามกันนิดนึงเผื่อมีรีวิวอะไรดีๆ มาให้เพื่อนๆดูนะคะ ล่าสุด AP ได้ทำหัวข้อใหม่ที่จะเป็นตะลุยกินตะลุยเที่ยวตะลุยช้อปปิ้งนะคะ แล้วก็ตะลุยหาที่พักที่แบบดีๆ ถูกและดีแบบ ที่กินถูกและดีอะไรเลิศๆอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนที่ช็อปนี่ก็สไตล์ของเราอยู่แล้วเนาะมันเป็นธรรมชาตินะคะ ที่ไม่เคยลืมเอามาฝากเพื่อนๆแน่นะคะ งั้นก็ไม่มีอะไรละ ไม่รู้จะพูดอะไรละ พูดไปหมดละ happy มากวันนี้ ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook นะคะ AP Makeup นะคะ ช่อง Channel AP ใน YouTube จะเป็น AP APPLE นะคะ ส่วนใน Facebook จะเป็น AP Makeup จะต่างกันนิดนึง ส่วน IG ก็เป็น AP APPLE ธัญนัทนะคะ กดติดตามได้ค่ะ แล้วก็จะเจออะไรใหม่ๆ แปลกๆตาบ้างนะคะ ถ้าอันไหนไม่ดีหรือตกหล่น คำไม่สุภาพบ้างหรือว่าไม่ถูกใจใครซะ บางส่วนเอาอย่างนี้ดีกว่าก็ขออภัยด้วยละกันโอกาสหน้าจะทำให้มันดีกว่านี้นะคะ วันนี้ไปแล้วขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม บ๊ายบาย